หนีห่าวเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะมารีวิวแบบใหม่แบบสับนะเพื่อนๆ ก็ ทุกอย่างในนี้ก็จะเป็นของเซิร์ฟไต้หวันนะเพื่อนๆ ซึ่งยังไม่ได้เข้าเซิร์ฟไทยเนาะ แต่เซิร์ฟไทยก็จะเข้ามาแน่นอน อันนี้ก็จะเป็นชุดน้องก๊อตจิเนาะเพื่อนๆ เป็นแพ็คอะไรอะ Almost Dino เนาะเพื่อนๆ ชุดก๊อตจิสีเหลืองน่ารักมาก เสื้อน่ารักมาก แล้วจะมีตัวน้องเขียวๆแบบพ่นไฟด้านข้างตัวแบบนี้เลยเนาะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของกางเกง รองเท้า แล้วก็ส่วนหัวนะเพื่อนๆ ส่วนของตัวเสื้อเราคิดว่าถ้าใครได้จับจองไปเนาะเพื่อนๆ เราคิดว่าแบบใส่เสื้อแล้วก็เป็นกางเกงขาสั้นเนาะเพื่อนๆ แล้วก็พวกรองเท้าหมีนั่นนู่นนี่อะไรเงี้ย เราคิดว่าน่ารักมากๆ ดูข้างหลังมีหางด้วยนะเพื่อนๆ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นชุดนักล่าขอบตาดำเนาะเพื่อนๆ ในของเซิร์ฟไต้หวันก็จะมาในแบบเป็นร้านค้าโมโคให้เราเลือกได้เนาะเพื่อนๆ ชุดก็จะประมาณนี้เลยนะเพื่อนๆ ก็ด้านหลังก็จะเป็นอ่ามีแถบสีแดงเนาะเพื่อนๆ ด้านหน้าก็จะเป็นสีขาวเนาะ ทรงผมก็จะเป็นฮิปสเตอร์อะไรแบบประมาณนี้นิดนึงเนาะเพื่อนๆ แล้วต่อไปก็จะเป็นดาบเนาะสีเลือดอะไรประมาณนี้เนาะ ของไทยเข้าหรือยังเราไม่แน่ใจเนาะตอนนี้จำไม่ได้ว่ามาแล้วก็ไปแล้วหรือยังตัวนี้เราไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วไฮไลท์ก็คือนี่เพื่อนๆ ก็คือ Woodpecker เวลเจ็ดเนาะเพื่อนๆ เราไปดูกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงเนาะ อันนี้ก็จะเป็น damage สอง อัตราการยิงหนึ่ง ใครที่เป็นคนชอบเล่น Woodpecker บอกเลยว่าดีมากๆเลยเพื่อนๆ ตัวนี้ก็จะเป็นเวลหนึ่งเนาะเพื่อนๆ เป็นตัวโมเดลเวลหนึ่ง เวลสองก็จะมีอ่าป้ายชื่อสังหาร เวลสามก็จะเป็นโมเดลใหม่ ตัวนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ปะทะ แล้วก็อัปเกรดสถานะ status เนาะเพื่อนๆ ก็ status ก็จะประมาณนี้เลยเพื่อนๆ damage สอง อัตราการยิงหนึ่ง แต่ว่าลด magazine เนาะเพื่อนๆ ก็ไม่เป็นไร ถ้าเกิดว่าแรงอยู่แล้วเนาะเพื่อนๆ ตัวนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์สังหารกับเอฟเฟกต์การยิงเนาะเพื่อนๆ ต่อไปก็จะเป็นโมเดลตัวใหม่ตัวนี้ แล้วก็ปลดล็อก ability ใหม่ด้วยเนาะเพื่อนๆ ก็ ทำ damage ตรงเป้าของศัตรูที่เคลื่อนที่เนาะเพื่อนๆ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบคือยิงแรงขึ้นหรือยังไงไม่แน่ใจ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวโมเดลใหม่เลยเนาะเพื่อนๆดูโอ้ย สวมมงกุฎเสืออย่างเท่ ถ้าใครรอก็เก็บตังเอาไว้รอเลยเพื่อนๆ ดูแบบเท่มากเราบอกเลยว่าแบบว่าแจ๋วแจ่มว้าวสุดๆเนาะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปกดดูท่าทางกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไง นี่ก็จะเป็นท่าทางเนาะคล้ายๆออกจับกังฟูอะไรแบบนี้นิดนึงเนาะเพื่อนๆ ฟรึบนี้แล้วก็มากอดแบบของปืนไว้อย่างนี้เลยนะเพื่อนๆ เพื่อนๆจะเห็นว่าหลายๆปืนอ่ะพอจบท่าทางอาจจะเป็นแบบเป็นปืนธรรมดาอะไรใช่ไหมแต่เนี้ยจะเป็นปืนแบบเวลเจ็ดแบบประกอบไว้เลยเพื่อนๆ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดหัวใจแล้วก็กดเครื่องหมายบวกใต้รูปภาพด้วยนะ บ๊ายบาย